เห็นใส่เสื้อดำเราไม่ได้ใส่ เพราะว่าเป็นงานที่ไม่มงคลนะครับศรีสะเกษเสื้อสีดำเสื้อสีขาว ถ้าย้อนอดีตไปเป็นสีที่มงคลมากๆถือว่าเป็นสีที่งดงาม นี่คือแดนเซอร์นางรำถ้าไปศรีสะเกษพี่น้องจะเห็นวัยรุ่นรุ่นนี่แหละอนุรักษ์มาห้ามจะเห็นเขาเคี้ยวหมากใช่ไหมเขาจะนั่งตำเคี้ยวหมาก ตะบันเนาะเขมรเขมรเยยตะบันหรือเขมรเนอะทำไมถึงรู้ว่าหนูเป็นเขมรเนาะเฮ้ยศรีสะเกษจะมีการใช้วัฒนธรรมดอกไม้นี่ อันนี้ดอกอะไรปากกาปากกาจารต้องมีรอเรือ ถ้าท่านพูดเขมรแล้วท่านไม่หันริ้น มันจะไม่ชัดต้องต้องหันริ้นทุกคำ
เมธาย
เฮ้ยทักทายเป็นภาษาเขมรหน่อย
จ้าจุมเรียวโซปุงแม่บางโปนกรบกรบคเนีย
สวัสดีทุกๆคน อ่ะอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย ไม่ลุกไปไหนเลย
ทำไมคะทำไมคะ
กลัวเขาแย่งเก้าอี้
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้ามูเจ้า
เนี่ยพูดเยยคเมร
โอ้ยเงียขแมรเงียขแมรก็ยังอะไร
เยยมาพูดลาวทำไมเออเยยคเมรเลยเออ
ยังไงนะอันนี้ขแมร
อ่ะพูดเขมรอวยพรภาษาเขมรน้อย
จ้ามาเรียมใดเตียงดับเลิกลังอติสถานอธิษฐานสมอยไม่เอาบางโปนโกนเจ้ากระมวยเนียงเนี่ยอนกรบคเนีย
เออ เอ้ย
เสเมียนความสกเกษมกสาร
แล้วก็เสกกระสารกระเสือกระสนด้วย
อายุเวียน กาจาอายุเวียนอายุเวียนกำแหงเจริญจ้า
บาทบาทบาท ถ้าคนเขมรเขาจะลงท้ายด้วยคำว่าบาทแปลว่าครับอย่าไปบอกอย่าไปคิดว่าเขาขอตังค์นะครับไปปุ๊บบาทบาทเดี๋ยวจะขอตังค์ไม่ใช่นะครับ
บาท
จะภาษาไหนก็แล้วแต่
จ้า
ล้วนแต่อยู่บนแผ่นดินไทยล้วนแต่เป็นคนไทย
ใช่
รักและภูมิใจในความเป็น
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ชาติเชื้อไทย สุดยอด สุดยอดเขมรเยยเสย
จ้ะ
คำว่าสุดยอดเขมรเยยเสยสุดยอด
มันเด่ง
มันเด้งไม่รู้
ไม่รู้
อ่ะพี่น้องเขมรไปหาพี่น้องทางเผาเยอไปที่นี่เผาเยอนี่ใส่นี่ภาษาเยอเด้ออ่ะ
สมะเพื่อแม่แซมใจคุณอาคุณใด
ทักทายเป็น เอาใหม่สิ
สมะ
สมะ
เพื่อแม่
สมะเผื่อแม่สมะแปลว่าสวัสดี ถ้าทางนี้สวัสดีคือ จุมริบสวนนะครับ อันนี้
ชมะ
สมะอ่ะอีกสักครั้งโอ้โห
ชมะเพื่อแม่แซมใส่คุณอาคุณใด
น้ำลาย สมะเผื่อแม่ด้วยนะ
เพื่อพ่อ
เพื่อพ่อเพื่อเพื่อแปลว่าพ่ออ่าพ่อแม่
แม่
สวัสดีพ่อแม่ ทุก ๆ คน คุณะคุณใดทุกๆคนเมื่อละบ่
หมดละ
ทองมาสำเนียงอ้าวซวยป่ะเนี่ยอันนี้ซวยป่ะเนี่ยซวยหรือกุยนะครับ
กุยกุยกุย
หรือกลุ่มนึกถึงคนเลี้ยงช้างแต่จริงก็มีหลายกุยนะครับ หลายซวยอ่ะภาษาซวย
จุงกะอนุเมะเซมไซคุณะผู้ใด
เออจุงกะแปลว่าสวัสดี
สวัสดี
สมะสวัสดี จุงเรียบสัวสวัสดี ภาษาลาวสบายดีพี่น้อง เผ่าธงสีเทาพอดีเลยนะครับ นี่คือวัฒนธรรมศรีสะเกษไปเยี่ยมไปเที่ยวศรีสะเกษท่านจะมีแต่ความสุขนะครับ ไปเที่ยว อะไรนะ ทะเลหมอกผาหมออีแดงนะครับ ไปกินทุเรียนภูเขาไฟนะครับโอ้เยอะแยะมากมายอ่ะไม่มีใครขอ แต่ผมจะร้องเอง อีสานบ้านเราครับ ฟังบ่ฟังก็ต้องฟังครับ ไปเฮ้ย.